ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของท่าเรืออุตสาหกรรมระยองและการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุดระยะที่ 3 นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมคณะผู้บริหารสำนักงานจังหวัดเดินทางตรวจเยี่ยมท่าเรืออุตสาหกรรมระยองและโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุดระยะที่ 3 ภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองโดยมีผู้บริหารจากสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดและนิคมอุตสาหกรรม WSA ตะวันออกให้การต้อนรับและรายงานความคืบหน้าโครงการ จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมศูนย์เลิศพัฒนพฤกษ์ของบริษัท PTT LNG ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยเทคโนโลยีการปลูกพืชเมืองร้อนและเมืองหนาว รวมถึงเยี่ยมชมเคมีค่ามิวเซียม มิวเซียมปิโตรเคมีแห่งแรกของไทยในรูปแบบ Interactive Experience นายภัสกรกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดระยองให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ส่วนที่ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายยุทธนามาเจือประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะกรรมการและสมาชิกหอการค้าจังหวัดเข้าศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านโลจิสติกส์และการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศโดยมีนายสุการโสรัจกิจประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมด้วยซึ่งการศึกษาในครั้งนี้มุ่งเสริมศักยภาพภาคเอกชนให้เข้าใจระบบบริหารจัดการท่าเรือและการกระจายสินค้ารวมถึงแนวทางพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ของท่าเรือแหลมฉบังซึ่งเป็นศูนย์กลางการขนส่งตู้สินค้าหลักของประเทศและมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศทั้งนี้ท่าเรือแหลมฉบังถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางการค้าและการลงทุนเชื่อมโยงโลจิสติกส์ของไทยสู่ภูมิภาคอินโดจีนและผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่ศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมั่นคงค่ะ